อัปเดตข่าวรถบัสไฟไหม้ ยี่สิบสาม ศพที่กรุงเทพนะครับผมแล้วก็ไปพิธีเผาศพอยู่ที่อุทัยธานีนะครับ หลายคนก็คงได้ติดตามข่าวที่ผมไปลงภาคสนามนะครับผมเราก็อยู่กันจนเสร็จแต่ทีนี้ด้วยว่าตอนนั้นนะครับผมมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็คือเด็กๆนี่แหละนะครับ ก็สามคนที่บาดเจ็บสาหัส ซึ่งล่าสุดนี้นะครับผมได้มีการออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับมีเด็กอายุสิบสี่ เจ็ดขวบแล้วก็เก้าขวบนะครับผม
ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วแม่
ก็แสดงความยินดี
หายป่วยแล้ว
นะครับนะครับเด็กๆก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะเด็กสิบสี่นี่นะครับผมกลับบ้านตั้งแต่วันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกเจ็ดนะครับแล้วก็ยังคงไปพบแพทย์ตามกำหนดเด็กเจ็ดขวบนะครับผมก็ออกจากโรงพยาบาลช่วงปลายเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดเหมือนกัน นะครับผมพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ไปพบแพทย์ตามกำหนดนะครับอีกคนนึงนะครับผมเก้าขวบ ก็เพิ่งจะได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไปพบแพทย์ตามกำหนดนะครับทุกท่าน ก็ นี่แหละนะครับผม ผลจากรถบัสไฟไหม้ นะครับแล้วล่าสุดนี้ก็รถบัสคว่ำอีกนะครับผมล่าสุดนี้สิบแปดศพ นะครับ